ครับก็สวัสดีครับสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่าน นะครับก็มาพบมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ นะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เป็นนัดแรก นะครับประจำเดือนมกราคมนะครับหรือว่าเป็นนัดแรกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และก็กล่าวทักทาย นะครับไปยังสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทุกๆท่านด้วยนะครับก็ขอให้ท่าน สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับมีโชคมีลาภ นะครับเล่นมวยก็ขอให้ถูกทุกคู่นะครับขออำนวยอวยชัยนะครับความอำนวยอวยพรให้ สมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ไปดูคู่มวยตามใบรายการก่อนเลยนะครับคู่ที่หนึ่ง นะครับคู่แรกเปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านณรงค์เดช นะครับรถทรงเดชรถบ้านนะครับพบกับทางด้านเจ้าไผ่พิฆาต นะครับอันสุขุมวิทคู่นี้นะครับต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สองนำรายการ นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมน นะครับ พบกับทางด้านเจ้า ยอดเพชรนะครับพอเจริญแพทย์คู่นี้ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สาม นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้ามังกรทอง นะครับศักดิ์บุรีรัมย์หรือว่ามังกรทองนะครับไดมอนด์เก้าแปด นะครับพบกับทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ ยอดเพชรนะครับพอเจริญแพทย์นะครับคู่นี้ทางด้านเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์ นะครับก็มาเข้าเวรแทนทางด้านเจ้าตวงทรัพย์ สอสละชีพนะครับคู่นี้ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับส่วนคู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เอกลักษณ์สอสมานกาเมน นะครับ พบกับทางด้านเจ้า เพชรไพลินนะครับศิษย์หนุ่มน้อยหรือว่าเจ้าเพชรไพลินสจโต้งปลาจีนนะครับคู่นี้ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับก็สรุปนะครับมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ของรายการ นะครับคู่มวยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับก็อย่าลืม นะครับกดติดตาม กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่แรกเปิดหัวของรายการ นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านณรงค์เดชนะครับทรงเดชรถบ้านนะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับพบกับทางด้านนักชกมุมน้ำเงิน ไผ่พิฆาตนะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าไผ่พิฆาต นะครับอันสุขมวิทย์นะครับ คู่นี้นะครับก็ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับ มาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านณรงค์เดชก่อนเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านณรงค์เดช นะครับก็มีแพ้คะแนนทางด้านฟ้าเลือด นะครับเพชรแปดเลี้ยวนะครับที่ช่องเจ็ดสีมีชนะคะแนนทางด้านเพชรซาอุ นะครับไดมอนด์เก้าแปดนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกสาม นะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี นะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับไผ่พิฆาต ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าไผ่พิฆาตอันสุขุมวิทนะครับสามฟอร์มหลังนะครับ ก็มี ชนะน็อกยกที่สามทางด้านเพชรปิยะเพชรเจริญ นะครับวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกสอง มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดน นะครับวันที่ยี่สิบหกมกราคมหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี ไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกยกที่สอง ทางด้านยอดมนุษย์นะครับนายกเอท่าสารา นะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกสาม นะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี นะครับก็เป็นสามฟอร์มหลังของนักชกทั้งคู่ นะครับ ทางด้านเจ้านรงค์เดช นะครับทรงเดชรถบ้านนะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับก็เป็นนักชก มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นมวยประเภทมวยขวา นะครับเตะขวาต่อยขวานะครับประเภทตั้งรับจับทางนะครับวงในมีลูกล็อกลัดมาตีนะครับประเภทแข็งแกร่งแข็งแรง นะครับบู๊ดุดันยันห้ายกนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับมวยตัวนี้ นะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับไผ่พิฆาต ศิษย์หลวงพี่น้ำฝน นะครับหรือว่าไผ่พิฆาตนะครับอันสุขุมวิท นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดยโสธรนะครับก็มาทำการเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่อง นะครับมวยเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับประเภท ต้นๆนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขนฟันศอกนะครับการยืนระยะแรงปลายดีนะครับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้า ณรงค์เดชนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเข่าเปราะตีนะครับเดินปั้มเดินแทงเดินเสียบนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับไผ่พิฆาตนะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับต้นๆนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงจริงๆนะครับสถิตินะครับสี่ห้าไฟหลัง นะครับก็น็อกนับมาตลอดนะครับ คู่นี้นะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับได้กันคนละแบบได้กันคนละทรงนะครับต้นๆนะครับทางด้านเจ้าไผ่พิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าเจ้าไผ่พิฆาต นะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับแต่ว่าการยืนระยะแรงปลายเป็นรอง นะครับคู่นี้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้าไผ่พิฆาต ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับต้นๆ นะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับต้นๆลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับปลายปลายก็ขยับขยายนะครับแต่งตัวบางทุนเอานะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์คู่แรกนะครับผมออกไปที่ไผ่พิฆาต ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับจะชนะคะแนนทางด้านเจ้า ณรงค์เดชนะครับทรงเดชลกบ้านนะครับไปได้นะครับในยกท้ายๆนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่ที่สองนำรายการ นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเพชรสังวานนะครับสสามานกาเมน หนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับพบกับทางด้านมุมน้ำเงิน นะครับยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เช่นเดียวกัน มาดูสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านเจ้าเพชรสังวานสสมาน กาเมนนะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนทางด้านยอดมนุษย์ นะครับนายกเอท่าสารานะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี มีชนะน็อกยกที่สี่ทางด้านยอดมนุษย์ นะครับนายกเอท่าสารา ไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกยกที่สามทางด้านเจ้าเพชรมาลัยนะครับเพชรเจริญวิทย์นะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน หกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ นะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะน็อกมีชนะคะแนนทางด้านเจ้า ศักดิ์เล็กนะครับเกียรติเพชรเตชะนะครับวันที่ห้ามกราคมหกสามนะครับที่ช่องเจ็ดสี มีแพ้คะแนนทางด้านกระดูกเหล็กนะครับกอกลมเกลียว นะครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสามนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเจ้าโผนพระรันชัย นะครับวันที่สิบสองกันยายนหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับ ทางด้านมุมแดงนะครับเพชรสังวานสสมานกาเมนหรือว่าเจ้าตรงตุยนะครับสสมานกาเมนนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยขวา ประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับ เตะหนักต่อยแรงนะครับบู๊นะครับ ดุดันยันห้ายกนะครับมีหมัดมีศอกนะครับสภาพร่างกายนะครับช่วงหลังๆนะครับถือว่าสดมากๆเลยนะครับชนะน็อกมาสองไฟรวดเลย นะครับก็อยู่ในทีมงานคนจัด นะครับได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบสูงๆนะครับแต่ว่ากระดูกชื่อเสียงการผ่านมวยเป็นรองส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ นะครับหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดสตูล นะครับก็เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันครับปรับเป็นมวยขวาประเภท ต้นๆนะครับมีลูกเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงบู๊ดุดันยันห้ายกนะครับปอดใจปลายแรงแข็งแกร่งแข็งแรงวงในก็มีลูก ปั้มรัดฟัดตีทุ่มเททิ้งบู๊ดุดันครับหัวจิตหัวใจดีนะครับเก่าเก่าเกมนะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับเสียเปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับคู่นี้นะครับรักพี่เสียดายน้องนะครับรักพี่เสียดายน้องนะครับ ทางด้านมุมแดงนะครับก็ได้เปรียบเรื่องนะครับสภาพร่างกายนมกว่าสดกว่า นะครับ ช่วงหลังนะครับก็ชนะน็อกมานะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับมวยตัวนี้ชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยดีนะครับแต่ว่าเสียเปรียบเรื่อง สภาพร่างกายนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ คู่นี้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมออกไปที่ทางด้าน มุมแดงนะครับออกไปที่ทางด้านเจ้า เพชรสังวานนะครับสสมานกาเมน นะครับออกไปที่ทางด้านเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับผมมองว่าสภาพร่างกายดีกว่า นะครับหนุ่มกว่าแน่นกว่าสดกว่านะครับอยู่ในทีมงานคนจัด นะครับทำนิดทำหน่อยราคาแข็งทำนิดทำหน่อยราคาวิ่งนะครับความเชื่อถือดีมาตรฐานดีนะครับซ้อมค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ นะครับบทเบียดเสียดสีนะครับไปแล้วไปปลายนะครับผมยังชื่นชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสังวาน สอสมานกามินนะครับจะชนะคะแนนทางด้านเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนำรายการ นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักชกมุมแดงนะครับ มังกรทองนะครับไดมอนด์เก้าแปดหรือว่าเจ้ามังกรทองสิทธิ์นายก ทวีปตะพงศ์นะครับพบกับทางด้านมุมน้ำเงิน นะครับยอดเพชรพอเจริญแพทย์ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เช่นเดียวกันนะครับมาดูสามฟอร์มหลังของทางด้าน มังกรทองก่อนเลยนะครับมาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านมังกรทอง สามฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนทางด้านอานัสสอเตชะพันธ์ มีชนะนอกยกที่สี่ทางด้านอานัสสอเตชะพันธ์นะครับวันที่ยี่สิบ สองกุมภาพันธ์หกสาม นะครับที่เวทีมวย ลุมพินี ไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเจ้าก้องเกียรติ นะครับทอพานสี่สิบเก้าวันที่สามสิบสิงหาคม หกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ ยอดเพชรพอเจริญแพทย์ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทางด้านเจ้าวันพิชิตอประเสริฐมีชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรภาคภูมิ โรงเรียนกีฬาลำปางนะครับไฟล่าสุดนะครับก็มาพลิกแพ้คะแนนทางด้านเจ้าบิ๊กแบงค์นะครับชอโคยะอีสุนะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมหกสาม ทางด้านมุมแดงนะครับ มังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์มังกรทองไดมอนด์เก้าแปด นะครับมวยตัวนี้ก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม อยู่ที่ค่ายมวยไดมอนด์เก้าแปดนะครับ อยู่กับทางด้านทีมงานคนจัด นะครับมีทางด้านพี่เดียเกียรติเพชรพี่เอกปัตตานีนะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อม นะครับก็ เป็นมวยประเภทมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวานะครับ มีหมัดมีศอกนะครับเป็นมวยเปิดเกมบู๊นะครับกล้าแลกกล้าสวน นะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับบู๊นะครับ มวยตัวนี้วงนอกได้วงในเหนียวนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ ยอดเพชรพอเจริญแพทย์ นะครับวันนี้มาเข้าเวรแทนทางด้านเจ้าตวงทรัพย์สอสละชีพ นะครับ ยอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดนครศรีราชสีมานะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับ เป็นมวยประเภทวงในนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ นะครับกาแลกกาสวนหัวจิตหัวใจดีนะครับสภาพร่างกายช่วงหลังๆนะครับก็ถือว่ากำลังสดกำลังห้าวขึ้นมานะครับได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบส่วนสูง นะครับได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับมาเข้าเวรแทนนะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่นี้ นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้ามังกรทอง นะครับศักดิ์บุรีรัมย์หรือว่า มังกรทองไดมอนด์เก้าแปดนะครับเป็นมวยบู๊นะครับกล้าแลกกล้าสวน หัวจิตหัวใจดีชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยดี นะครับแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องสภาพร่างกายวันนี้ทีมงานคนจัดน่าจะเอามาแจ้งเกิดนะครับที่ช่องเจ็ดสี นะครับชกถูกทรงชกถูกตลาด นะครับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์สิ่งแวดล้อมดีนะผมออกไปที่ทางด้านมังกรทองนะครับไดมอนด์เก้าแปด บทเบียดเสียสีไปแล้วจะชนะคะแนนทางด้านเจ้ายอดเพชร พอจะเดินแพทย์ไปได้นะครับในยกท้ายๆนะครับครับก็เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักชกมุมแดงครับเอกลักษณ์สอ สมานกามินนะครับพบกับทางด้านมุมน้ำเงินครับ เพชรไพลินนะครับสจโต้งปลาจีนเพชรไพลินสิบหนุ่มน้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนก่อนเลยนะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทางด้านเจ้า เพชรละพาสอโสพิษนะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับมีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเสาโท สิทธิเชฟบุญธรรมนะครับวันที่สิบสองกันยายนหกสามครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี ไฟล่าสุดนะครับก็ไป ชนะคะแนนทางด้านเจ้าบุญชนะนะครับนายกเอท่าสารา นะครับวันที่แปดธันวาคมหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อยเพชรไพลินสจโต้งปลาจีนนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะคะแนนทางด้านเจ้าปัตตักสยามนะครับซิมบีมวยไทย นะครับที่จังหวัดนนทบุรีมีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเขี้ยวพลันไทย นะครับที่ช่องเจ็ดสี ไปล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเอ้ยไปเสมอกับทางด้านเจ้า ซื่อสัตย์นะครับแปะมินบุรีนะครับ วันที่แปดธันวาคมหกสามนะครับที่เวทีมวย ลุมพินีนะครับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าเอกลักษณ์สสมานกาเมน นะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับก็ เป็นดีกรีแชมป์นะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบแปดนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม นะครับอยู่ที่ค่ายมวยสสมานกาเมน นะครับโดยมีทางด้านเสียสมานนะครับบุญดอควบคุมดูแลการฟิตซ้อม นะครับก่อนชกนะครับมีอัดฉีดแน่นอนนะครับทางด้านเจ้าเอกลักษณ์นะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวา นะครับตั้งรับจับทางดีนะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยเป็นรองแต่ว่าได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับถือว่ากำลังสดกำลังห้าวขึ้นมานะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับเพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อย เพชรไพลินสจตุ้งปลาจีนนะครับมวยตัวนี้ก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดชัยภูมิ นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์หนุ่มน้อย นะครับมีทางด้านพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อม นะครับทางด้านเจ้าเพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับก็เป็นมวยเข่า นะครับประเภทเตะ ขวาต่อยขวาครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขน ฟันศอกนะครับมวยตัวนี้เป็นมวยบู๊นะครับกาแลกกาสวนหัวจิตหัวใจดีนะครับวงในมีลูกไล่แขนกดแขนมีลูกฟันศอก ขวางหน้าค้ำแทงดีนะครับไปปลาย บู๊นะครับห้ายกเลยนะครับ คู่นี้นะครับ รักพี่เสียดายน้องนะครับรักพี่เสียดายน้อง นะครับต้นๆนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือคู่ขี้สูสี นะครับอยู่ที่การยืนระยะอยู่ที่สภาพร่างกาย นะครับอยู่ที่สภาพร่างกายอยู่ที่การยืนระยะนะครับใครจะมั่นคงกว่า นะครับใครจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับชกถูกทรงทุกถูกตลาดกว่า นะครับคู่นี้นะครับ ผมยังชื่นชอบไปที่ทางด้านเจ้า เอกลักษณ์สอสมานกาเมน นะครับชกที่ช่องเจ็ดสีโชคดีโชคเก่งเป็นพิเศษนะครับ ก็ดีกีนะครับก็แชมป์นาบมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบแปดนะครับ คู่ขี้สูสีนะครับออกไปที่ทีมงานคนจัดนะครับออกไปที่ทางด้านเจ้า เอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับ จะชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยนะครับก็ สรุปนะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็เอาเป็นข้อมูลนะครับไปประกอบนะครับการต่อสู้นะครับหน้าตู้หน้าเวทีนะครับในครั้งต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็จะได้ทำคลิปนะครับวิดีโอใหม่ๆนะครับให้ท่านมารับฟังข้อมูลนะครับก็ ท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับตลอดปีหกสิบสี่นะครับก็ขอให้ท่านมองมวยเหมือนกับกรรมการนะครับก็ขอบคุณครับ
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป